ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ช่อง GameHub นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาขายไอดีเกม Line Rangers นะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ ผมไปติดนิยายติดอ่านมาหลายเรื่องแล้ว แต่ละเรื่องนี่พันกว่าตอนอ่านไปไม่จบสักเรื่องครับ ออกจากประเด็นเรื่องนั้นก่อนดีกว่า มาพูดเรื่องขายไอดีเกม Line Rangers ก่อนดีกว่า ก็ใครสนใจก็ทัก เพิ่มเพื่อนติดต่อมาทางเฟซผมได้แต่ผมจะขึ้นภาพไว้ให้โอเคนะภาพที่ผมขึ้นไว้เนี่ยแหละ แล้วก็ผมรับ wallet เท่านั้นนะ แล้วก็ ID นี้ขายทั้งหมด 120 บาท มันเป็น ID ที่ผม เล่นมา เคยเล่นมาไม่นานแล้วก็หยุดเล่นไปอ่ะ เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปบ้างแล้วนะ โอ้ขอไปในเสียงรบกวนแล้วกันนะครับ ขาย 120 บาท โอนทาง wallet เท่านั้น แล้วก็เกียมเบอร์ไว้ login ไลน์กับ ID นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็นี่น่าจะเป็น ID สุดท้ายแล้วที่ผมมีอยู่ เพราะผมตอนนี้ ผมตรวจทุกเฟซ ทุก ID ที่ login กับไลน์หมดแล้ว ตอนนี้ ID นี้เหลือเป็น ID สุดท้ายที่ผมเคยเล่นๆเอาไว้อะ ส่วนที่เหลือก็ผมมี ID ใหม่อีก2 ID แต่ ID ไอ้2 ID นั้นผมสมัครเล่นใหม่ไปแล้วไง ผมก็เลยมาขาย ID พวกนี้ได้ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ ก็ก่อนอื่นก็ตัวที่มีตัวที่เห็นก็มีอยู่ <laughs> ที่นี่แหละ มีไม่มาก ใครสนใจผมขาย120พวกคาริสเนี่ยแหละที่จริงกะจะขายสัก80ตัวข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับ มีอะไรนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ผมเข้าทางคอมพิวเตอร์ คอม <laughs> โอ้เสียงแม่ง ผมเข้าทางคอมแล้วก็ไม่ได้เข้ามานานมาก นานๆเข้าทีเนี่ย ตัวที่มีก็ประมาณนี้ฮะ เลื่อนเร็วไปหรือเปล่าวะ เนี่ย ตัวที่มีไม่ค่อยมีตัวอะไรมากฮะ มีอยู่นิดหน่อย ไอตัวนี้ก็เพิ่งสุ่มได้จากตั๋วมาไม่นาน ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ ส่วนกบดำก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวมั้ง <laughs> นับแบบมั่วๆฮะ นี่ไอตัว8ดาวพวกนี้ก็ ใครอยากเอาไปทำก็ไปทำได้ โอ้เสียงรถพัน นี่อย่างไอโคนี่ มีแต่โคนี่ตัวเดียววะ ไอมาโยยนี่ก็เอ้ยผมได้เล่นด้วยวะทำไมผมมี มาโยยมาต้องหลายตัววะ ผมจำได้ว่าผมแทบไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ ไม่รู้ดิ ไม่รู้มาจากไหน ช่างแล้วกันนะ ก็ตัว8ดาวที่พอจะทำได้เนี่ย เมื่อกี้มีตัวก๊อปปี้2ตัวฮะ มีตัวนี้กับ ไอโคนี่ที่มันก๊อปปี้ได้กับไอโคนี่หัวขโมยกับไอดาวินชี2ตัวที่มันก๊อปได้ แล้วก็มีอานาสตาเชียอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ไอบาวอะไรพวกนี้ แล้วก็ไอเจสสิก้า ส่วนกบก็ไม่พอปั้นนะครับ <laughs> แน่นอนไม่พอปั้นแน่นอนนะ โอ้กบไม่มีอะไรเลย กบมีอยู่3ตัว แต่ได้จาก login นี่อีก2ตัวนะครับ แล้วก็ไอ้นี่มันได้อะไรวัสดุอัปเกรด ก็กลายเป็นกบ5ตัว5ตัว5ตัวผมภารกิจส่วนภารกิจผมทำหมดแล้ว เรียบร้อย เหลือแต่ login ในพวกนี้แหละ ทิ้งไว้ แล้วก็เล่นหอคอยถ้าใครอยากจะเล่นส่วนอัปเกรด ผมอัปเกรดไป โอ้โคตรเยอะเลยว่ะ อัปเกรดอะไรไปเยอะขนาดนี้วะ เยอะ <laughs> เยอะว่ะ อัพไปโคตรน้อยเลย ส่วนด่านก็ทุกคนต้องตกตะลึงเหมือนกันนะด่าน160 7K ผมไม่ไปเล่นต่อด้วยนะใครซื้อไปก็ไปเล่นเองนะใกล้จะทะลุแล้วอีกนิดเดียว <laughs> ต้องไปเล่นเองอีกยับยับอะ120 บาท โอ้โหส่วนของขวัญนั้นพวกนี้ก็ก่อนหน้านี้ที่เราอินมาไม่ค่อยได้รับเลย นี่ฮะมีอยู่ประมาณเท่านี้ เปรี้ยงโอ้100,000ส่วน PVP ผมน่าจะไม่เคยขึ้นถึงโก น่าจะไม่ขึ้นถึงโกถ้ามากสุดก็ไม่น่าเกินโก3อะตัวอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตัวดีของที่อัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับหอคอยเฮ้ย ออกไปออกไปออกไปไป กดผิดนะปรากฏผิดผมนี่กดคลิกรัวๆแล้วเมื่อกี้ป๊อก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  PVP ก็ไม่ได้เข้าอะโอ้70เพชร แล้ว70เพชรนี่มันอยู่ทอง3เฮ้ยผมขึ้นไปถึงทอง3เลยมี80เพชรนะใครเอาไปสุ่มสักทีเผื่อจะได้ตัวใหม่ตัวใหม่เดือนนี้ไม่โหดนี่ว่า ก็มีอยู่เท่านี้แหละเฮ้ยกิวเฮ้ย เดี๋ยวมีกิวอยู่ด้วยเหรอวะ เดี๋ยว เช็ดเคมีกิวด้วยมาทุกคน ขอตีซะหน่อยนะขอตีสักนิดหนึ่ง <laughs> ถึงจะตีกิวไม่เข้า ก็นี่ผมเพิ่ง หาไอดีกลับมาไม่รู้มันจะเป็นไงมั่งโปรแกรมในคอมผมกะว่าจะหาเปลี่ยน เป็นโปรแกรมอื่นที่มันแหลกน้อยกว่านี้แต่โปรแกรมนี้ก็มันไม่ได้แหลกมากอะไรผมก็ใช้ไปก่อนนะ แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้แหลกอะไรมากอะก็เท่าๆโทรศัพท์อะน่าจะแหลกน้อยกว่าโทรศัพท์ผมอีกนะเนี่ย ได้อยู่ แม่อะไร10 กว่าวิไม่ถึง10 วิด้วยซ้ำแหละ โอ้ตีเข้าไป 2% อะไรจะโหดเบอร์นี้ ตุ้ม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  เรียบร้อย damage 4% ใครเดี๋ยวเข้ามาก็ออกกิวแล้วก็เข้ากิวที่ชอบเองก็ได้แล้วกันนะก็เหลือเรื่องสุดท้ายเรื่องเกียร์นี่เกียร์วะพูดซะแบบ กระดกลิ้นทำไมวะส่วนเกียร์ผมก็มีติดเดียวไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ขายพวกคาริสล้วนๆ เนี่ยเกียร์ <laughs> มีแต่เกียร์ไก่ๆธรรมดาครับ มีเกียร์ที่เขาแจกมาอย่างน้อยก็มีเกียร์ที่เขาแจกมาต้อง1 ชิ้นนะเว้ย นี่บวก4ด้วย ข้ามขีดจำกัดไม่ได้แล้วไม่ใช่เหรอ เปรี้ยงโอ้น่าเสียดายได้แค่ 355% เดี๋ยวดูของหน่อยดิของก็ไม่อยู่เท่านี้แล้วผมไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่วะเนี่ย เนี่ยมีน้อยน้อยแบบน้อยจริงๆเลยเว้ย ใครอยากได้ไปต้องหาเกลียวหาเกียร์หนักๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะของที่มีอยู่ก็มีเท่านี้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูไอ้เคน้อยหน่อยดิเลือดเท่าไหร่แล้ว โอ้31 ล้าน เรียบร้อยฮะก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละที่ผมจะมาบอกใครอยากซื้อก็ติดต่อมาทางเฟซผมได้ผมขึ้นรูปเฟซผมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งเกียมเบอร์ แล้วก็โอน wallet มีแค่2อย่างนี้แล้วมั้ง มีอะไรมั้งวะก็มีเท่านี้แหละ แล้วก็โอนก่อน โอนก่อนด้วยละโอนก่อนด้วยนะฮะ ผมรับแบบโอนก่อนเท่านั้นผมถึงจะแบบเอาเบอร์มา login ID Line อะไรพวกนี้ให้ลืมพูดไปเลยว่าต้องโอนก่อนด้วย ก็เป็นว่าคลิปนี้ไว้นี่แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกันนะ ใครอยากซื้อก็ทักมาฮะบายฮะแล้วเจอกัน